สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะของวันหวยออก วันนี้วันศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับ ที่หลายคนรอคอยมาถึงนะครับเนาะ ใครเป็นคนรัฐบาลไทยก็วันนี้ก็ให้โชคดี มีชัยกันทุกคนนะครับ ส่วนชุดที่บ่าวสามจะวางแนวทางของฮานอยนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ เอฟ ซี ขอมาครับเนาะ เห็นทักมาหลังไมค์ขอแนวทางฮานอยด้วยนะ ก็ลงแนวทางให้นะครับ เพื่อรัฐบาลไทยลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จสี่โมงเย็นนะครับเนาะสี่โมง สี่โมงโดยประมาณครับเนาะรู้เรื่อง ไปออกหมูออกจานนะครับ ก็หลังจากนั้นห้าโมงก็ลุยรัฐลุยฮานอยต่อนะครับเนาะสำหรับคอฮานอยเพราะบางคนเขาก็ไม่สนใจรัฐบาลไทยครับเนาะเขาบอกซื้อยากนะครับ ซื้อยาก หาข้อมูลมาได้ดิบดีก็เจอตัว โครงการหารสองมั่งโครงการคนละครึ่งมั่งก็ ถอดใจกันไปนะครับเนาะเขาบอกศึกเล็กดีฝ่า ศึกเล็ก เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับเนาะว่างั้นก็ลงให้ครับเนาะลงให้พอมีเวลานะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเช่นเคยก็คลิปพา น้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะที่ สวนบางกระเจ้านะครับลงบันเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ พาน้องนนท์แวะกินขนมริม ศาลากลางน้ำที่มองเห็นนะครับเนาะศาลาจะมีเป็นจุดเป็นจุดนะครับเนาะ พาน้องนนท์นั่งกินขนมตรงศาลาอย่างนี้นะครับเนาะ พักผ่อนนะครับเนาะปั่นจักรยานเหนื่อยก็พักผ่อนกินขนมนมเนยนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางคุณด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม แนวทางก็ย้ำนะครับเนาะเผื่อ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ แนวทางที่บ่าวสารคามลงให้เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะสามรอบ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับสามรอบนี้จัดไปนะครับเนาะ ฮานอยก็มีหลายรอบครับเนาะหลายรอบมาก ห้าหกเจ็ดรอบถ้าจำไม่ผิดครับเนาะ แต่ให้เน้นไปที่สามรอบนี้นะครับเนาะสามรอบตอนเย็น หรือว่าสามอรหันต์ที่หลายคนเรียกกันนะครับสามรอบนะครับเนาะ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม อย่ามาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวัน ก็ย้ำมาโปรดวิจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ ขอจะทำลงแนวทางให้เป็นเพียงแค่แนวทางการตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะว่าจะชอบไม่ชอบจะลงทุนไม่ลงทุน จะขึ้นเวทีไหมก็อยู่ที่ เอฟ ซี นะครับ ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเมื่อวานวันที่สามสิบที่ผ่านมานะครับเนาะเมื่อวานวันจันทร์ ที่ผ่านมา ก็สั่งให้แนวทางไปรอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างสี่ ผลนะครับแล้วผลสองตัวล่างสี่ศูนย์ สามตัวก็หนึ่งหกหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์กับหนึ่งหกหนึ่ง สี่ศูนย์ก็ไม่มีนะครับเนาะ หนึ่งหกหนึ่งก็ไม่มีนะครับเนาะ หนึ่งหกหนึ่งก็ไม่มีห่างไกลความเจริญครับเนาะ สี่ศูนย์ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนาะก็ มาที่รอบ หกโมงนะครับเนาะรอบหกโมง สองตัวล่างก็ห้าหนึ่ง สามตัวบนก็สองศูนย์เจ็ด หนึ่งเดือนดีครับเนาะหนึ่งกับศูนย์เดือนดีมากรอบแรกก็หกหนึ่งบน รอบสองมาก็ห้าหนึ่งล่างครับเนาะหนึ่งเดือนดี ศูนย์เจ็ดก็บนนะครับเนาะ ศูนย์มาดีทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ของเราไม่มีนะครับเนาะห้าหนึ่งกับสองศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ห้าหนึ่งเราไม่มีเรามีแต่ห้าสองนะครับเสียดายครับเนาะเป็นตัวเด็ดที่ต่างหาก เราเกินไปแต้มหนึ่งนะครับ เกินไปแต้มหนึ่งสองห้าห้าสองครับเนาะ เขาเป็นสองหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งสองแทนห้าหนึ่งหนึ่งห้าแทนนะครับ ส่วนศูนย์เจ็ดไม่มีครับเนาะเจ็ดไม่มีสักตัวเลยห่างไกลความเจริญมาก ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกัน สองตัวล่างก็เก้าห้าสามตัวก็แปดเก้าแปดนะครับ เก้าห้ากับแปดเก้าแปด เก้าห้าเราไม่มีครับเนาะเสียดายมาก บ่าวสารามให้ไปแปดห้าเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ขาดไปแต้มหนึ่งครับเสียดายมาก ให้แปดห้าพี่เขาออกเก้าห้าครับเนาะ ให้ห้าหนึ่งพี่เขาออก สองห้า ให้สองห้าห้าสองพี่เขาออกห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับเนาะ เสียดายสองคู่นี้เป็นตัวเน้นทั้งนั้นครับเนาะเสียดายมาก ส่วนเก้าแปดเราไม่มีครับเนาะเก้าแปดไม่มี เก้าแปดตรงกับเลขฝันบ่าวสารคามเลยนะครับเนาะ เสียดายครับเนาะเสียดาย เมื่อวานก็ไม่เข้านะครับเนาะสำหรับหลังจากเข้าติดต่อกันมาหลายวันเมื่อวานก็หลุดไปนะครับเนาะวันนี้ก็มีให้ลุ้นอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับคอฮานอย ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะหน่วยแคปทุกคลิปนะครับเนาะพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ วันนี้เด่นเจ็ดเด่นสี่นะครับเด่นเจ็ดเด่นสี่วันนี้แก้มือได้ไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ หรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่ง ตอนเย็นรู้เรื่องครับเนาะ เด่นเจ็ดเด่นสี่จะพ่อยสามศูนย์สี่ศูนย์ สี่สามสี่ห้า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้า ทวนครั้งนะครับลาวพัฒนาเอ้ยฮานอยวันนี้ครับเนาะ เด่นเจ็ดเด่นสี่จับคู่สามศูนย์สี่ศูนย์ สี่สามสี่ห้า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ให้เน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ แล้วก็สี่ศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ เน้นให้สามคู่ ชอบที่สุดในวันนี้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดมีห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสี่ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่สามนะครับ สี่ชุด ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสี่ ห้าสี่ศูนย์นะครับเนาะ ชุดเดียวกันนะครับกับชุดสองตัวชุดเน้นครับเนาะ แค่มีหลักร้อยวางข้างหน้าแค่นั้นเอง ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับทางฮานอยวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะ วันนี้วันดี ของใครหลายคนนะครับเนาะ ก็เย็นตอนเย็นนี่ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับแล้วก็ต่อที่ฮานอยกันเปิ้นไปเลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวนี้นะครับที่ผมเน้นให้เผื่อฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ สามคู่นี้นะครับชอบที่สุดในวันนี้ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยก็ชอบคู่อื่นก็จัดไปนะครับเนาะชอบสามศูนย์ สี่สาม สี่ห้ามากกว่าก็จัดไปนะครับเนาะคนเราชอบเหมือนกันว่ากันไม่ได้นะครับเนาะ ต่างคนต่างชอบแต่ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับรอวันต่อไปฮานอยมีทุกวันนะครับ ฮานอยมีทุกวัน ไม่ต้องใจร้อนครับเนาะใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นๆวันนี้ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะแต่ทางงบน้อยอยากลุ้นก็ จัดไปครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ครับเนาะ ถ้าจะบนเบาะสามก็จัดไปครับเนาะไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มัน ลุ้นปากเปล่ามันก็ ออกมาก็เสียโอกาสนะครับก็จัดไปครับเนาะ จัดไป อ่ะก็ฝากไว้ที่นี้นะทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ